สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโยชิอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่เต็นท์คิงคองบิ๊กคาร์กันอีกแล้วนะ อ่าวันนี้เราจะมากับรถรุ่นอะไรก็นี่เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเนาะนี่อยู่ด้านหน้าผมนี่เลยจะเป็น Chevrolet Colorado นะครับผมนี่ตัวนี้เป็น X-Cab นะครับผม X-Cab แอล ที นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาตัวนี้เขาเรียกสีเทาใหม่นะหรือเรียกอีกอย่างก็จะเป็นสีเทา Dark Shadow นะครับผมตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับผม รถสวยมากๆครับคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมนี่ สวยมากครับมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะ นี่ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม สวยมากแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะ นี่ ให้มาครบๆกันเลยนะ นี่ครับผมไฟ
เป็นเลนออก
สวยมาก
smoke นะครับ ออก เทาเข้มๆนะครับ
อ่า
เลน smoke อ่านะฮะ
เหมือนเหมือนพวกอะไรนะเขาเรียกว่าลมลมควันเนาะใช
ลมควันนะครับ ภาษาบ้านๆ
่ อ่า
อ่ะดูแม็กกันดีกว่านะครับ อันนี้แม็กเป็นไงฮะ
โอ้สีสวยมากเลยครับตัวนี้
แท้ไหมครับ
เข้ากับ เข้ากับสีรถเนาะตัวนี้บอกได้เลย
อันนี้แม็กแท้หรือเปล่าครับ
ตัวนี้แม็กแท้นะครับผมนี่
อ่านะฮะแม็กแท้คือจะได้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน
แข็งแข็งแรงเนาะใช่ไม่ต้องห่วงเลยขับเนี่ย
ตกลงตกหลุมนะครับ
โครงสร้างโครงสร้างเขาดีมากบอกได้เลย
อ่านะครับ
แล้วก็มาพร้อม
สวยๆแบบนี้เลย
เอ่อน็อตน็อตสีแดงนะอะไรเอ่อฝาครอบเบรกสีแดงนี่ตัดให้มันดูดุเข้าไปอีกเนาะ
อ่านะฮะ
สวยมากครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมาที่ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผม นี่ นี่ครับมีตา colorado นะครับผมเป็นโครเมียมเนาะ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับผมที่เชฟเปลี่ยนตัวเนาะตัวนี้
เต้กันเลย
แต่สวยมากบอกได้เลย นี่ นี่ครับด้านหลังไฟ สวยมากครับนี่ครับดูราแม็กดีเซลนะครับผมนี่
ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ
เป็น สวยมากครับคันนี้เนาะนี่ตัวนี้เป็นรุ่น แอล ที นะครับผม อ่า เดี๋ยวผม พาดูด้านในดีกว่า ว่าด้านในคันนี้มีอะไรบ้างเนาะ สวยมากๆเลย อ่ะให้ตากล้องพาดูด้านในดีกว่า
อ่านะครับ ระหว่างนี้ก็เบาะนะครับเป็นไงครับเบาะสวยๆนะครับเบาะผ้านะครับลวดลาย
นี่ครับผม
สีน้ำตาลนะครับสวยๆแบบนี้อ๋อไม่ใช่สีสีเทา
สวยนะ
นะครับสีเทา แต่ก็อมน้ำตาลนิดๆนะครับนิดๆอ่านะฮะ อ่านะครับ ถัดมาครับบริเวณคอนโซลนะครับคอนโซลนี่เลยนะฮะ
นี่มาพร้อมหน้าจอนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่
หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
นี่ครับหน้าจอนี่ก็สามารถเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเนาะนี่สามารถสัมผัสได้นะนี่
อ่านะฮะ
นี่สามารถสัมผัสได้ที่หน้าจอนะรุ่นนี้เขาให้มา
สะดวกสบายนะครับนี่
ครบๆเลยนะ นี่เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผม สุดยอดครับ
ครับ หลายๆอย่างเลยนะฮะ
คุ้มนะบอกได้เลยคุ้มมากๆเลย
ครับชุดทดสอบอากาศนะครับสวยๆแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับเชฟสำหรับการออกแบบมานะครับ
ใช่
เกียร์ที่ได้ก็มาเป็นหกสปีดแล้วด้วยนะครับ นี่นะมี อ่ะเดี๋ยวเราส่งต่อนะครับในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมพาดูเนาะนี่ นี่นะปัดเลื่อนไมล์ สวยนะบอกได้เลย และดูไมล์นะครับผมว่า วิ่งกี่โลแล้วคันนี้เนาะ นี่ครับ เห็นกันไหมเอ่ย วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย โลนะ ไมล์ สองหมื่นสามพัน เองนะครับผม สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดไฟหน้าเนาะตรงนี้เนาะนี่ นี่อ่า นี่ครับผม ปรับไฟฟ้าหมดแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Open Cab นะครับผมนี่สามารถเปิดแคปหลังได้เนาะ เก้าสิบองศาเลยนะครับผมนี่ เปิดได้เก้าสิบองศาเลยนะนี่กว้างมากๆครับบอกได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องมือนะ แม่ลงแม่แรงนะครับผมอยู่ครบหมดนะ นี่ครับผม ครบครบกันเลยอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ครบมากๆนะครับผม เป็นไงครับ สวยไหมเอ่ย กับรถ X-Cab แอล ที นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้เราขายกันอยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
ถูกมากๆนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห คุ้มมากๆเลยกับราคานี้เนาะรถปี
นะครับ
สองพันสิบแปด ไมล์วิ่ง สองหมื่นสามพัน นะ รถโอ้โห ได้รถปีใหม่นะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านใดเนี่ยที่กลัวนะว่าเชฟปิดตัวลงแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมทางศูนย์บริการของเรา มีให้ใช้อยู่นะครับผมลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการ ของ Chevrolet ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมอ่า ดูสิคันนี้มีมีมีเอกสารอะไรหรือเปล่าเอ่ยดูดิ ด้านหน้า
อ่านะครับ ก็ขอสวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับนะคุณสุพันธ์นะครับคิดหวังคุณสลายุทธนะครับ และทุกท่านที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ อ่านะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับเอกสารนะมีอะไรบ้างนะครับดูสิครับการ์ดก็ยังอยู่นะครับเห็นไหมให้
นี่ นี่ครับผมเวลาลูกค้ากุญแจหายนะครับผมนี่
นะฮะมีโชว์ข้อมูล
เข้าศูนย์ยื่นการ์ดตัวนี้ให้เขาสามารถทำกุญแจให้ลูกค้าได้เลยเนาะใช่
ทำให้ใหม่ได้เลยสะดวกสบายกันนะครับ แบบว่าครบถ้วนนี่นะครับดูเอกสารนะครับ คู่มือการใช้รถนะครับหนาๆแบบนี้เลยสวยๆสภาพดีนะครับ
นี่
ใช้กันไปยาวๆนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับการใช้หน้าจอนะครับ Chevrolet MyLink นะครับระบบหน้าจอสัมผัสขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ
แล้วคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะ
และ อ่านี่นะฮะ
บอกได้เลยว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมนี่
นี่นะครับมีประวัติการเข้าศูนย์นะครับใช้โชว์ชัดเจนนะครับ
นี่
ว่าเข้าที่ กิโลกิโลนะครับเป็นไงฮะ เอาไปดูแลต่อได้สบายๆกันเลยครับสำหรับ
ต่อไปก็เข้าที่สี่หมื่นโลเนาะ
รถคัน นะครับอ่าเป็นไงฮะ
นี่ โอ้โหประกันยังอยู่ครบๆเลยนะ ประกันยังอยู่ครบเลยนะครับผมเนี่ยคันนี้
กับรถคันนี้นะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวประมาณนะครับ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นเงื่อนไขธนาคารนะครับด้วยยี่ห้อของ Chevrolet นะครับแต่ทางนี้นะครับ หลังจากที่เราดาวไปแล้วนะฮะ บอกเลยว่า ผ่อนกันนะครับเบาๆเลยนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน นิดๆนะครับสำหรับรถ Chevrolet นะครับถือว่าแบบ กระบะปี สิบแปด สิบเก้า แบบนี้นะครับ กระบะปี สิบแปด สิบเก้า แบบนี้นะครับ ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทบ้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นค่ายอื่นๆนะครับบอกเลยว่าคุณจะได้รถนะครับต่ำกว่าปี สองพันสิบห้า ลงไปแน่นอนนะครับ
สิบสิบสี่สิบสามแน่นอนเนาะ
อ่ะแต่อันเนี้ยใหม่กว่าตั้ง ห้าหก ปี ซื้อรถทั้งทีนะครับซื้อรถให้มันใหม่ดีกว่าไหมครับ จะได้อยู่กับเราใช้ไปนานๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายแค่น้ำมันเครื่องนะครับดูแลนิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ไปอีกยาวๆเนี่ยโฉมใหม่ด้วยนะครับ สบายใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน อ่ะทีนี้มาดูข้อมูลในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับรถคันนี้เป็นยังไง
นี่ เดิมๆเลยนะครับผมนี่สวยๆเลยกิฟกิฟเลยนะครับผมห้องเครื่อง
อันนี้เครื่องอะไรครับ
สองพันห้าร้อย เนาะตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดูราแม็กนะครับผมนี่ สวยมากๆเลยขุมกำลังนี่ไม่ต้องร้องครับผม
อยู่ครบๆนะครับ ฝาครอบเครื่องอุปกรณ์อุป่กรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับดูสิครับจุด
ใช
mark แต้มสีชัดเจนนะครับไม่มีหลุดลอกล่อน
เดิมๆนะครับผม หัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ย
น็อตเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ
ใช่ ตะเข็บอยู่ครบโอ้โหตะเข็บสวยๆครับผม
ฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีการทำสีไม่มีรอยบิดเบี้ยว
ใช่
ผิดรูปไปอย่างใดนะครับ
เดี๋ยวลูกค้าเห็นว่าสีตัวนี้ไม่เคยเจอเลยตัวนี้เป็นสีตัวใหม่ของเชฟนะ ตัวนี้เป็นสีเดียวเลยนะสีที่เออทางเชฟเนี่ยเขามีนะ สวยมากๆเลยกับสีนี้เป็นสีเทา Dark Shadow นะครับผมอันนี้เป็นสีเดิมๆจากทางศูนย์เลยนะ
อ่านะฮะดูนะครับ
จากโรงงานเลยสีเนี้ยสีเดิมๆเลยนะครับผม
สวยสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้
นี่ทุก ท่อยางอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนอะไรนะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับ
นะครับ ไม่เคยมีการแกะถอดขยับไข
ใช
ใดๆนะครับสวยๆสภาพดี
่ สวยๆกันเลย
ดูสิครับขนาดเม็ดสีริ้วรอยยังไม่ค่อยมีนะครับ ขัดสีหน่อยก็สวยงามแล้วนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะครับคุ้มมากๆนะครับ ได้แม็กแต่งแล้วด้วยนะครับไม่ต้องไปซื้อใส่เองนะฮะ ปีใหม่ๆผ่อนเบาๆนะครับ เงินสองสามหมื่นนะครับในการดาวผมว่าคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ คุณหากันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Chevrolet ปีใหม่ๆแบบนี้ใช้กันไปยาวๆนะครับ
อ่าขอย้ำราคากันอีกทีเนาะ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะ อ่าเลขไมล์อยู่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็เรทดาวนะตัวนี้อยู่ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็ผ่อน อยู่ที่ หกพัน นิดๆนะครับผมมา
ครับ
ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจหรือมองหารถยนต์ Chevrolet อยู่นะครับผมสามารถเข้ามาสอบถามทางเราได้เลยแล้วก็เรื่อง อ่าศูนย์บริการเนี่ยสามารถเข้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมมา
สวัสดีนะครับคุณนาทีนะครับสวัสดีคุณเบิร์ตนะครับสวัสดีคุณนกนะครับแล้วก็สวัสดีคุณอธิวานะครับคุณอธิวาแชร์ให้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันบ่อยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้กับการพาดูรถนะครับวันนี้ก็มาเลทกันนิดนึงนะครับพอดีติดภารกิจนะครับขออภัยด้วย
จ้า
นะฮะ โอเคนะครับไว้วัน พรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ย้ำนะครับว่าวันอาทิตย์เราก็เปิดทำการปกตินะครับไม่ได้หยุดนะครับ
อ่า เราขายทุกวันเนาะ
ใครที่ สนใจก็แวะเข้ามาดูมาชมกั่นนะครับ
ใช
หิวน้ำเข้าห้องน้ำนะครับแวะมาได้นะ
ครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวก็มาเจอกันพรุ่งนี้ใหม่เวลาเดิมเนาะสิบเอ็ดโมงอาจจะมีเลทบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่มาแน่ทุกวันนะครับผมมา
โอเคนะครับ
โอเคครับผมงั้นผมขอลาเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ